สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาทำ ที่เลี้ยงบอนจ้ะหรือโคกหนองนาจ้ะ อันนี้ทำระดับพ่อวิศวกรนะจ๊ะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย วิศวกรว่าละเอียดแล้วมาเจอพ่อวิศวกรเข้าไปวู้ ทำ
ละเอียดและประหยัด
ละเอียด <laughs> ทำแบบลดต้นทุนจ้ะลดต้นทุน เราจะเทปูนมันก็เป็นการสิ้นเปลืองสตังค์เนาะ และอันนี้แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้สักกี่ปีกี่เดือน ถ้าเกิดเราเทปูนแล้วมันจะแล้วเราจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้มันก็จะมาเสียเนาะจะมาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ไม่ได้ นี่ทำแบบง่ายๆเลยจ้ะเนี่ย ขั้นตอนขั้นต้นและวิธีถ่ายระดับให้พื้นมันเสมอก็คือเอาน้ำใส่จ้ะ เอาน้ำใส่แล้วก็ทำเทือกจ้ะ ไหนล่ะที่เกี่ยปูไอ้นั่นเอาเอาไอ้สามเหลี่ยมเกี่ยปูนไม่ปาดปูนมาปาดเลยนั่นเนี่ย และขึงเชือกถ่ายระดับเลยจ้ะ
ไม่ถ่ายตอนที่ ปาดไอ้
<laughs>
สามเหลี่ยมอ่ะ ถ้าถ่ายตอนเสร็จแล้วก็มันก็ไม่ละเอียดพอ
คนทำบอกไม่ถ่ายตอนตอนที่ว่าตาแดงแกทำเทือกอ่ะ ถ้าตาแดงเห็นเพื่อนๆเห็นตาแดงทำเทือกเพื่อนๆจะขำจ้ะ ยายวินยังขำเลยไม่กล้าถ่ายจ้ะ แต่กลัวตาแดงบ่นเอาอ่ะ
ถ้าไม่ปาดก็มันก็โอ้โหเป็นรอยทั่วที่
กลัวตาแดงบ่นว่าแหมฉันทำงานและแกมานั่งถ่ายรูปนั่งพูดจะพินรอจนตาแดงทำเสร็จแล้วถึงจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้ะเนี่ย ฟางเท่าไหร่เม็ดเม็ดแปดสิบละ
วางอย่างนี้สองเมตร
สองเม็ดผ้าสองเม็ดมันจะไอ้นี่นะเนี่ย
แต่ตรงโน้นมันแค่เม็ด
อ๋อ
กลาง
อะไรเนี่ย
ตามพื้นที่
ตามพื้นที่สองเม็ดผ้าไม่ถึง
นี่ มันสี่เมตรแค่หรือผ้า
ผ้าฟางสองเม็ด
สองเมตรก็พอดี
ของนี่ผ้าฟางสองเม็ดอันนี้พื้นนี่ก็
ก็เอาก็เอาแค่สองเมตรนี้
จ้ะ
แล้วเศษนั่นก็เดี๋ยวหา
ไอ้ยุงกัดไอ้พินเนี่ยเลือดแดงเลย
หาเศษมาใส่เอา
จ้ะ ฟางเม็ดแปดสิบ เดี๋ยวก็ยาวกี่เม็ดนะแปดเม็ด
ยาว ยาวสามเมตรห้าสิบเดี๋ยวจะเอาซื้อแปดเมตร ได้หมู่ข้างหน่อย
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่มี ขึ้นบนได้นี่
ยาวกี่เม็ดนะ
ยาวแปดเมตร
ยาวแปดเม็ด ฟางเม็ดแปดสิบเพราะว่าผ้ามันฟางสองเม็ดไงจ๊ะ ก็พอดีเนี่ยถ้าวิธีการเลี้ยงบอนแบบเนี้ย มันจะประหยัดจ้ะเราไม่ต้องมาลดน้ำเช้าเย็นจ้ะ เราไม่ต้องรดน้ำเช้าเย็นเราจะเปิดน้ำใส่เลยทีเดียวพอน้ำแห้งเราก็เปิดใส่ใหม่จ้ะ ไม่ไม่เอาทำเทือกละ
ไม่เอาแล้วเสร็จแล้ว ลงผ้าใช่ไหม
ลองผ้าเดี๋ยวรอผ้าก่อนเดี๋ยวไปซื้อผ้าก่อน
เดี๋ยวก็จะตัดไอ้นี่คอยแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ใช้เวลาหลายชั่วโมงเดี๋ยวจะได้แอ่งทำเทือกขนาดเนี้ย
โอ้
ถ้ามีข้าวหวานข้าวได้เลยเนี่ย
ขุดดินทั้งแปลงนะเนี่ย
อันเนี้ย
<laughs> มันรู้มันได้อยู่แล้ว ขุดเกียร์ทั้งแปลงไม่ ของง่ายนะ
ใช่ใช่
ต้องต้องยกไปเก็บของอื่น เก็บเอา
เดี๋ยวเอาผ้าผ้าพลาสติกมาปูแล้วก็ไอ้นี่ได้ละเอาบอนเรียงได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องทำร่มนะแดดขนาดนี้เขาอยู่ได้จ้ะ หาร่มไม้บ้างอะไรบ้างแต่ต้องเป็นบอนที่แข็งแล้วนะถ้าบอนที่ออกจากตู้เอามาไว้ไม่ได้จ้ะอย่างเงี้ย เจ้าอะไร เนี่ยที่ยายพินทำไว้ก็ทำกันอย่างเงี้ยจ้ะที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทำแอ่งให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนี่ย
นี่จะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า
ไอ้นี้ไอ้นั้นอีนี้ตอนนี้ที่ยายพินไม่ได้ถ่ายระดับพื้นไง
โอ้ก็เร่ง
ตอนทำอีแอ่ง
ทำแต่ละอันก็แช่เย็นแช่เย็นมัน
แอ่งพวกเนี้ยยายยายพินไม่ได้เร่งทำไงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีอันเนี้ยวางยิ่งดีใหญ่เลยนะ เนี่ยกระเบื้องจ้ะกระเบื้องเก่าๆอะจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม บอนมันยังไม่ได้ถึงน้ำเต็มที่นะยายพินเอาแผ่นกระเบื้องมาลองนะจ๊ะ เอาผ้าปูแล้วก็เอาแผ่นกระเบื้องวางอีกทีจ้ะ เห็นไหม เนี่ย เพราะว่า เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่ายายพินคิดว่า เผื่อมีรากมีอะไรชอนทะลุกระถางลงไปเขาก็จะสามารถชอนไปใต้กระถางได้จ้ะ ความคิดของยายพินนะนะ ยายพินยกขึ้นมาให้ดูเนาะ เนี่ย เนี่ยรากที่เขาลอดออกมาเนี่ยเห็นไหม อีตัวนี้ยังไม่มีต้นไหนที่รากเขาลอดกระถางออกมาแล้วเขาก็สามารถจะชอนชัยไปได้อะจ้ะ อันนี้มีรากไหมยังไม่มี อันที่มีรากแล้วอ่ะเขารากเขาทะลุกระถางออกมาแล้วมันจะเป็นพื้นที่ว่างใช่ไหมเขาก็สามารถชอนชอนไปได้ทั่วอ่ะ คิดแบบ คิดแบบแม่วิศวกรนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่วิศวกร คำนวณเอา มันก็ดีอ่ะเพราะว่าเราไม่ต้องไปรดน้ำทุกวันนะ อาทิตย์หนึ่งเราเติมน้ำครั้งหนึ่งก็ได้จ้ะแล้วเราก็เอาลูกปลาหางนกยุงมาปล่อยไว้จ้ะอย่างเงี้ย ในแอ่งเนี่ย มันก็ยังอยู่นะยังตายไม่หมดนะยังเห็นว่ายน้ำดอกแดกดอกแดกอยู่
แต่น้ำมัน
จ้ะ เนี่ยยายพินก็ทำแอ่งเอาอย่างเงี้ย และยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเราไม่ต้องไปรดน้ำเลยจ้ะ เพราะบอนเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วอะจ้ะ ก็ให้กินแต่น้ำ และตอนที่ใส่ทีแรกเลยยายพินเอาขี้งัวใส่ไปกระสอบปุ๋ยหนึ่งแล้วก็น้ำยา ไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำยาเร่งรากใส่ไปบ้าง เขาก็สวยดีเนี่ย ยายพินว่าต้นทุนมันน้อยดีไงทำแบบเนี้ย เพราะว่าบอนยายพินมันแน่นตู้ไงไม่ใช่แน่นตู้มันแน่นเกินไปอะที่ว่ามันทับกันอะมัน มันแน่นจัดอะอันที่สูงมันก็สูงงามแบบ สวยงามอะจ้ะและอันไหนที่ที่ว่ามันไม่ได้แสงไม่ได้แดดอะมันอยู่ต่ำกว่าเขามันก็จะเล็ก กระจิ๋วหลิวเลยเนี่ย เพื่อนๆดูนะถ้าเอาบอนเล็กมาใส่ไว้เนี่ยก็คือเขาก็ไม่โตเนี่ยเขาก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่อย่างเงี้ย เหมือนแบบบอนสูงๆก็แย่งอากาศดีๆไปหมดอะจ้ะ แสงมันไม่ถึงอะบอนก็สีไปมันก็ไม่งาม ก็เลยมาคิดใหม่ว่าเอาทำใหม่ให้ฟางกับเก่าโดยวิธีนี้ดีกว่าเนี่ย ทำแบบโคกหนองนาโมเดลเลยจ้ะ เดี๋ยวรอไปซื้อพลาสติกก่อน อันที่ต่ำๆก็ต่ำอยู่อย่างเงี้ยไม่โต อยู่ใต้ร่มเขาเลยมันเช้าเมื่อเช้าออกไปกระถางหนึ่งบอนสูง เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ถ้าเลี้ยงเราต้องเอาบอนสูงสูงเสมอกันนะได้จ้ะอย่าให้แน่นมากนะถ้าแน่นแล้วเอียนต่ำๆมันจะไม่โตเลย อันไหนที่โตก็โตโต โตอย่าเบิดเฉิดเชิงเลย สำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินนะจ๊ะดูนะจ๊ะจะได้ประหยัดต้นทุนจ้ะ ถ้าเราซื้อเราต้องลงทุนทำทุกอย่างเลยมันก็เปลืองเหมือนกันจ้ะสำหรับคนทุนน้อยทำอย่างนี้ก็ดีจ้ะ เนี่ย อันไหนต่ำก็ไม่โตเลยอันไหนสูงก็โตใหญ่เอาใหญ่เอา ใหญ่ไม่ล้างไม่รอเลยใหญ่ไม่ห่วงเพื่อนๆน้องๆเลย แล้วดูต้นนี้เนี่ย สวยจริงอ่ะ เลมอนขึ้นสูงเป็นประธานเลยแต่อยู่ใต้เลมอนก็ไม่งามเลย <laughs> ยังไงยายบินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ ลังบอนโคกหนองนา ฮะ จ้ะ